สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนปิด ไอ TalkBack อะมา เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเลย มาเดี๋ยวไปเปิดมันก่อน กดออกเลย เนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้ใช่ไหม
สภาพอากาศ การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
เลื่อนไม่ได้ใช่ไหม
ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
เนี่ย เอามือมาไว้
สองครั้งเพื่อเลื่อน
เนี่ย
เปิดหน้าแก้ไขตั้งค่าอีเมล แสดงแป้นพิมพ์ เปิดหน้าแก้ไขหน้าจอหน้าหลัก
เดี๋ยว
ไลน์คาเมราไลน์คาเมราหน้าหลักถัดวินหน้าที่หนึ่งจาก
เนี่ยเข้าไปแอป จริงเลื่อนไม่ได้ เนี่ยมันเลื่อนไม่ได้ ก็พูดจะอธิบายไงดีล่ะ หมุนให้ เลื่อนสลับข้างกันอะเลื่อนให้มันตรงข้ามมันจะเลื่อน มันจะหมุนได้ เนี่ย
หน้าที่หนึ่งจาก
เนี่ย
สองจากสาม
อ่ะพอมาถึงตรงตั้งค่าก็เข้าไปนะ กดสองครั้ง
FI การตั้งค่า
อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าให้เลื่อนขึ้นบนให้ตรงข้ามเหมือนกัน แต่ว่าไม่เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อน เป็นแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ
สกรีน
เอา
การตั้งค่า แสดงเครือข่ายเพิ่มเครือข่ายเพิ่มเติมหาตำแหน่ง การตั้งค่า
นะเข้าไป
การเข้าการเข้าใช้ TalkBack
เนี่ยแค่นี้ก็ ปิดแล้วอ่ะเหมือนเดิมนะฮะเลื่อนได้เหมือนเดิมฮะนะฮะก็ผมเพิ่งอัดคลิปเป็นครั้งแรกก็ผิดพลาดประการใดก็ขอไปด้วย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาลอง cast เกมเศรษฐีดูเนี่ยนะฮะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ